สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็กลับมาพบกับกับช่วงที่ สาม นะครับผมกับอ้ำกูรูแมนนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Tip and Trick ครับผม วันนี้นะครับอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ Cloud ครับผม Cloud Storage Cloud ที่ทุกๆคนนั้นเห็นกันเป็นก้อนเมฆนะครับ คงคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ครับผมวันนี้นะครับผู้ให้บริการ Cloud นั้นมีหลากหลายเหลือเกินนะครับ แต่วันนี้นะครับกูรูอ้ำจะมาเจาะเลยครับว่าควรจะหยิบผู้บริการรายไหนนะครับ เข้ามาอยู่ในใจของเราแล้วก็ใช้ของเขานะครับ เพื่อให้เรานั้นปลอดภัยจากไวรัสจากพวกแฟลชไดรฟ์นะครับผมและก็ทำให้เรานะครับสามารถไปทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้อยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็ยังที่จะสามารถดึงข้อมูลเก่าๆ หรือว่าข้อมูลต่างๆที่เราเก็บไว้ใน Cloud นะครับ Storage นำกลับมาใช้ได้ทันทีนะครับผมเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต หรือใช้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับผมที่เราเนี่ยจะใช้กันอยู่แล้วเป็นประจำติดตัวกันนะครับ หรือแม้แต่ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับผมวันนี้ผมก็จะนำตัวฮิตๆนะครับสัก ห้า ตัวนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับผมก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ที่ตัวแรก Dropbox นั่นเองนะครับผมเป็นผู้ให้บริการให้ในส่วนของการรับฝากไฟล์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่สมัยที่เรายังมีแผ่นดิสก์กันอยู่เลยนะครับ จนตอนนี้เขาอัพและพัฒนาตัวเองมาเป็น Cloud Storage ครับผมที่ให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ใช้ตั้งแต่ขนาดที่เรียกกันว่าเล็กๆก่อนนะครับสองกิกจนถึง สิบแปดกิกกันเลยทีเดียว ขั้นต้นนะครับจะได้ฟรีอยู่ที่สองกิก หากมีการเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ เข้ามาร่วมใช้ก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีก สิบหก กิก รวมเป็นสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด กิกนั่นเองนะครับผม และก็ยังมีนะครับอีกเจ้าผู้ให้บริการเจ้าที่สอง ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่คับโลกกันเลยทีเดียว นั่นก็คือ Google Drive ครับผม ต้องบอกทีเดียวนะครับว่า Google Drive นั้นทุกคนไม่มีใครไม่รู้จัก Search Engine อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม และก็เป็นผู้ให้บริการนะครับ Cloud สูงสุดถึง สิบห้า กิก โอ้โห แต่ที่ผมประทับใจของในส่วนของ Google Drive นะครับ เขาสามารถใช้ได้ทั้งบน พี ซี นะครับ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน นะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับ จ่ายเพียงแค่ หกสิบ บาทยังสามารถอัปเกรดไปได้ถึง หนึ่งร้อย กิกเลยทีเดียว หกสิบ บาทต่อเดือน คุณก็สามารถใช้พื้นที่ของ Google Drive ได้ถึง หนึ่งร้อย กิก โอ้โห เยอะใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย กิก เราไปซื้อกันในงานคอมมาร์ทอย่างน้อยๆ ก็ต้องควักตังค์จ่ายถึง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทกันแล้วทีเดียว และก็ในตัวที่สามนะครับที่อยากจะนำมาฝาก นั่นก็คือในส่วนของ Hotmail ทุกคนคงมี Hotmail กันอยู่แล้วนะครับ Hotmail ตัวนี้ก็จะมีของเขาคือ OneDrive หรือ SkyDrive นั่นเองนะครับผม ก็เมื่อเราเข้าไปในส่วนของบริการเมลเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวนี้พ่วงติดตามมาให้กับทุกๆท่านอยู่แล้ว ก็มีให้บริการถึงเจ็ดกิกกันเลยทีเดียว ตัวที่ถือว่าพิเศษเลยดีดีกว่านะครับ ว่า OneDrive กับ SkyDrive เนี่ยที่เขาพิเศษมากเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเขาใช้ได้ทั้ง พี ซี นะครับโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนนี่ไม่ได้ว่าจะเป็น อ่า iOS Android นะครับผม รวมถึง Windows Phone <laughs> Windows Phone สามารถใช้ได้ทั้งหมดทั้ง สาม ระบบเลยครับผม เรียกกันว่าตัวเดียวครอบจักรวาลกันไปเลยทีเดียวนะครับผม และก็นะครับในส่วนที่เรียกว่าตัวที่สี่ ที่ผมนำมาฝาก นั่นก็คือ MediaFire MediaFire นะครับ เป็นผู้ให้บริการในส่วนของการเก็บข้อมูลเนี่ยตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์หรือแรกๆเลย ผมยังจำได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล Presentation ที่เคยที่จะ เก็บไว้เพื่อให้เพื่อนเนี่ยฝากเอาไว้เพื่อให้เพื่อนมาโหลดเอาไปใช้เนี่ยก็ยังเคยฝากกับเขาจนสุดท้ายนะครับเขาก็เปลี่ยนผันตัวเองขึ้นมาทำในส่วนของ Cloud Storage ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ให้พื้นที่ที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ก็คือให้พื้นที่เราถึง สิบ กิก และสามารถขยายได้ถึง ห้าสิบ กิก โอ้โห พระเจ้า ถือว่าเขาก็ใจปั้มอีกหนึ่งรายนะครับผม และก็ในส่วนของอีกเจ้าหนึ่งที่ให้บริการกันที่เรียกว่า ให้ ห้าสิบ กิก ตั้งแต่เริ่มเล่น ตั้งแต่เริ่มต้นสมัครกันเลยทีเดียวคือ A-Drive นะครับผม ตัวนี้ฟีเจอร์เขาอาจจะหน้าตาธรรมดาธรรมดานะครับ แต่การจัดการไฟล์ของเขานั้นค่อนข้างที่จะเรียบง่าย แล้วก็ สามารถให้เราใช้นะครับ ได้ถึง ห้าสิบ กิก ตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งเป็นที่ทำให้รู้สึกว่า เออ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรที่จะเก็บเอาไว้ หรือว่านำที่จะมาใช้นะครับ เพราะว่าไฟล์เราเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอไฟล์เพลงต่างๆนะครับผมก็มีมากมายเหลือเกิน หรือไฟล์งาน Presentation นะครับ และก็วันนี้นะครับ อยากจะพูดถึงตัวสุดท้าย ถ้าไม่พูดคงไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือ iCloud iCloud นั้นจะเป็นผู้ให้บริการทางของในส่วนของ Apple แต่จะเป็นผู้ให้บริการเฉพาะในส่วนของโทรศัพท์ที่เป็น Apple เท่านั้นก็คือ iPhone นะครับผม และก็ในส่วนของพวก iPad และก็ พวกตรงนี้นะครับ ก็คือจะไม่สามารถใช้ได้กับในส่วนของ Windows Phone หรือแม้แต่ Android นะครับ แต่ผู้ให้บริการ Cloud เนี่ยก็จะมีนะครับพื้นที่ให้ทุก User ที่สมัครในส่วนของ Apple ไอ ดี นะครับผมกันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนคนละ ห้า กิก วันนี้นะครับผมก็มีผู้ให้บริการนะครับ ให้ใช้ Cloud Storage ฟรีถึง หก เจ้ามาเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในช่วงที่สามก็ยังไงขอฝากนะครับว่าติดตามชมรายการ Catch Five นะครับทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งนะครับผมและก็ยังสามารถดูย้อนหลังนะครับได้ที่ YouTube นะครับผม slash cat five group ครับผมและก็หากมีคำถามนะครับอยากถามไม่ว่าจะเป็น อยากถามในส่วนของพวก ไอ ที หรือว่าข่าวหรืออะไรต่างๆอยากพูดคุยกับพี่ก๊อฟพี่โป้หรือผมอ้ำนะครับผมก็สามารถไป inbox ได้นะครับที่ Facebook slash cat five group เช่นกันครับผมก็วันนี้นะครับผมกับทีมงานก็หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ